สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ โดนเต็มเต็มโดรนพลีชีพยูเครนทำลายปืนใหญ่ตาจรเทพของกองทัพรัสเซีย เสียหายยับเยินไฟลุกโชนช่วงชัชวาลรายงานเข้าแล้วพบเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ ยี่สิบแปด ของกองทัพรัสเซีย ชนกับโดรนบนท้องฟ้าก่อนที่จะร่วงตกสู่พื้นหลังจากลงจอดอย่างเร่งด่วน และเอาอีกแล้วเกิดเหตุไฟไหม้รุนแรงปริศนาที่เสาไฟฟ้า และบริษัทน้ำมันขนาดใหญ่ของประเทศรัสเซีย เสียหายยับเยินไฟลุกวอดและกองทัพยูเครนทำลายยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียหลายลำจำนวนมาก ในแนวหน้าการรบเสียหายยับเยินแตกกระจาย เมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพรัสเซียผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนนะครับได้ใช้อาวุธหนักและอาวุธเบาถล่มโจมตียุทโธปกรณ์ของกองทัพรัสเซียรวมถึงชีวิตของทหารรัสเซียอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่แนวหน้าการรบโดยฉากการสู้รบนี้กองทัพยูเครนระบุว่าเป็นการใช้โดรนพลีชีพคามิคาเซ่ของกองพลยานยนต์ที่ ยี่สิบสี่ ของยูเครนนะครับที่ส่งโดรน เอฟ พี วี นะครับถล่มโจมตีตำแหน่งของยานเกราะเทพของกองทัพรัสเซียที่ระบุว่าเป็นปืนใหญ่ตาจรเทพรุ่น สอง เอส สี่ ขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรนะครับถูกทำลายเสียหายย่อยยับจากโดรนพลีชีพราคาถูกของกองทัพยูเครนแบบนี้ให้พี่น้องซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งจากการกองทัพรัสเซียขนยุทโธปกรณ์เทพเหล่านี้มาเล่นงานประเทศยูเครนมาปล้นแผ่นดินของยูเครนตามคำสั่งของเผด็จการปูตินชั่วร้ายนะครับแต่สุดท้ายทหารรัสเซียชั้นผู้น้อยและยุทโธปกรณ์เทพของรัสเซียเองนั้นก็ชะตาขาดเองนะครับเมื่อถูกกองทัพยูเครนที่รัสเซียคิดว่าจะบุกยึดได้แค่สามวันนะครับผ่านไปสองปีกว่าแล้วยังไม่มีทีท่าว่าจะบุกยึดได้สักทีนะครับพี่น้องซึ่งก็ได้ส่งทหารเติมทหารรัสเซียมาเป็นปุ๋ยอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ประเทศยูเครนนะครับจากการโจมตีที่รุนแรงรวดเร็วเด็ดขาดของกองทัพยูเครนที่ใช้ยุทโธปกรณ์ราคาถูกถล่มโจมตีเสียไม่ยั้งตำแหน่งของทหารรัสเซียผู้รุกรานแบบนี้นะครับพี่น้องถึงแม้ว่าจะมีปืนใหญ่ตาจรเทพรุ่น สอง เอส สี่ ขนาดปืนใหญ่ สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับแต่สุดท้ายก็ทำอะไรกองทัพยูเครนไม่ได้มากนะครับหรือยิงปืนใหญ่ไปแล้วแล้วเคลื่อนที่มาตำแหน่งแห่งใหม่นะครับแต่สุดท้ายก็ชะตาขาดนะครับพี่น้องถูกกองทัพยูเครนจับการเคลื่อนไหวทุกก้าวนะครับทุกเส้นทางที่ปืนใหญ่ตาจรเทพของกองทัพรัสเซียคันนี้เดินทางไปข้างหน้าการรบนะครับในหน้าการรบถูกกองทัพยูเครนใช้โดรนพลีชีพราคาถูกตามมาถล่มไล่ล่าจนทำให้แตกกระจายระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินได้มีชิ้นดีในที่สุดนะครับและคาดว่าทำให้ทหารรัสเซียที่เป็นพลประจำรถนะครับดับสยองแน่นอนนะครับพี่น้องไม่น่ารอดแน่นอนระเบิดแรงไปสักขนาดนั้นไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองทหารรัสเซียเองครับที่อยู่ดีว่าดีมาลุกลานเขาก่อนช่วยไม่ได้สุดท้ายไม้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินงานเข้าผิดพลาดเองอีกแล้วนะครับเมื่อได้เกิดเหตุการณ์ที่ มีเฮลิคอปเตอร์รุ่น เอ็ม ไอ ยี่สิบแปด ของกองทัพรัสเซียนะครับได้ถูกรายงานระบุว่าพุ่งชนกับโดรนที่อยู่บนท้องฟ้านะครับพี่น้องจนทำให้ต้องลงจอดอย่างฉุกเฉินและร่วงตกในที่สุดนะครับพี่น้องซึ่งข่าวรายงานเพิ่มเติมไว้ว่ามีเฮลิคอปเตอร์รุ่น เอ็ม ไอ ยี่สิบแปด ของกองทัพรัสเซียนั้นกำลังขนน้ำครับเพื่อไปดับไฟที่กำลังไหม้อยู่บนพื้นหญ้านะพี่น้องที่มีไฟกำลังลุกลามบานปลายในพื้นที่เมืองรอสตอฟของประเทศรัสเซียนะครับแต่แล้วเวลาที่บินขึ้นไปบนท้องฟ้านั้นก็มีโดรนปริศนานะครับพี่น้องอยู่บนท้องฟ้าเช่นกันทำให้ไปชนกับบริเวณท้ายของเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ ยี่สิบแปด ของลำนี้นะครับสุดท้ายก็ร่วงตกลงมานะครับพี่น้องหรือจอดฉุกเฉินอย่างเร่งด่วนและก่อนที่จะระบุว่าตกลงมาในที่สุดนะครับแต่ข่าวก็ไม่ได้รายงานนะครับว่านักบินหรือลูกเรือนั้นมีใครเสียชีวิตหรือไม่นะครับรายงานแค่ว่าเป็นการลงจอดฉุกเฉินก่อนที่ร่วงตกและมีกลุ่มควันออกมาและมีความเสียหายจากบริเวณด้านท้ายของเฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ ยี่สิบแปด ของกองทัพรัสเซียที่พุ่งชนกับโดรนอยู่บนท้องฟ้านะพี่น้องตามการรายงานของสื่อรัสเซียเองนะครับที่รายงานไว้ซึ่งก็ถือว่าโชคดีอยู่นะครับที่มีใครเป็นอะไรนะครับแต่ถ้าเป็นเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์รัสเซียที่ช่วยเหลือคนรัสเซียเองก็ถือว่าทำความดีนะครับถ้าไม่เป็นอะไรก็เป็นกำลังใจให้นะครับแต่ถ้าเอาเฮลิคอปเตอร์เหล่านี้ไปลุกรานประเทศยูเครนแล้วเป็นอะไรก็ว่าไปตามเวรตามกรรมนะครับเพราะว่าไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปนั่นเองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ไฟไหม้รุนแรงปริศนาอีกแล้วเกิดขึ้นที่ประเทศรัสเซียแต่งานนี้ไม่ได้ไหม้บนพื้นดินธรรมดานะครับไปไหม้ยันเสาไฟฟ้าของประเทศรัสเซียเลยทีเดียวที่ตั้งอยู่ในเมืองบูเคนนอฟดินแดนสลาฟโลปอนนะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้เนื่องจากอุบัติเหตุที่สถานีไฟฟ้าย่อยว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้องซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นส่งผลให้ไฟฟ้าดับหลายพื้นที่นะครับที่ขึ้นตรงต่อโรงไฟฟ้าแห่งนี้นะครับพี่น้องโดยการผลิตไฟฟ้าที่โรงผลิตไฟฟ้าแห่งนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทลูกออยล์นะครับบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของประเทศรัสเซียนะครับที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินนะครับโรงไฟฟ้าแห่งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของลูกออยล์นะครับแต่จู่ๆก็เกิดไฟไหม้รุนแรงแบบนั้นนะครับพี่น้องตามภาพที่เห็นและไหม้บนเสาไฟฟ้าด้วยนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าไปไหม้ได้อย่างไรนะครับตามภาพวิดีโอที่เห็นเลยแอดมินในคลิปนี้ก็นึกว่าเป็นภาพอะไรนะครับพี่น้องสุดท้ายก็เป็นภาพไฟไหม้บริเวณเสาไฟฟ้านะครับลุกโชติช่วงชัชวาลเลยทีเดียวหรือไม่แน่อาจจะเป็นปล่องของน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติหรือเปล่านะครับพี่น้องจึงได้ไปไหม้อยู่บนยอดเสาแบบนั้นนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นไฟไหม้แบบนี้ก็แปลกดีอยู่เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะไฟเวรไฟกรรมเล่นงานประเทศรัสเซียอีกแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าไปทำให้ประเทศยูเครนนั้นเขาไฟไหม้เดือดร้อนเสียหายมางานนี้ไฟก็ได้มาไหม้ยันเสาไฟฟ้ายันเสาสูงแบบนี้เลยครับพี่น้องแปลกตาดีมากๆเลยนะครับพี่น้องแอดมินเห็นคลิปนี้ก็เลยนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันและข่าวสุดท้ายนะครับก็เป็นผลงานของโดรนพลีชีพยูเครนอีกแล้วนะครับเมื่อได้ทำลายยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซีย ที่อยู่ในแนวหน้าการรบจนทำให้แตกกระจายไปทุกทิศทุกทางเลยนะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นที่กองทัพยูเครนที่บังคับโดรนพลีชีพและโดรนสอดแนมนะครับร่วมการปฏิบัติการโจมตียานเกราะรถถังเทพรัสเซียจะทำให้จากรถถังเทพกลายเป็นเศษเหล็กดีๆนี่เองนะครับเสียหายยับเยินซะขนาดนั้นและคาดว่าทำให้สมาชิกทหารรัสเซียผู้รุกรานนั้นดับเกลื่อนดับสยองด้วยนะครับโดนไปเต็มซะขนาดนั้นขนาดเศษเหล็กของรถถังยานเกราะเทพของกองทัพรัสเซียยังแตกละเอียดแหลกเหลวขนาดนั้นนะครับชีวิตของทหารรัสเซียผู้รุกรานไม่น่ารอดแน่นอนนะครับจากผลกรรมที่ตามสนองทหารรัสเซียเองที่อยู่ดีว่าดีนำยานเกราะรถถังเทพเหล่านี้มาเล่นงานประเทศยูเครนมาทำร้ายประชาชนชาวยูเครนมาปล้นแผ่นดินยูเครนตามคำสั่งของเผด็จการปูตินสุดท้ายก็กรรมตามสนองไม่ต้องรอชาติหน้านะครับมีเห็นในชาตินี้เลยทีเดียวนะครับที่ยานเกราะรถถังเทพของกองทัพรัสเซียต้องตกเป็นเป้าทั้งเป้านิ่งเป้าเคลื่อนที่ของอาวุธหนักของยูเครนถล่มโจมตีแบบนี้นะครับในดินแดนของยูเครนที่รัสเซียนั้นขนยุทโธปกรณ์มาเพื่อปล้นยูเครนสุดท้ายก็ชะตาขาดเองนะครับถูกซัดตึมซัดตึมใส่ไม่ยั้งแบบนี้ครับพี่น้องส่งทหารรัสเซียจำนวนมากเป็นปุ๋ยและเป็นเศษเหล็กอย่างต่อเนื่องในพื้นที่แนวหน้าการรบในภาคตะวันออกของยูเครนนะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองทหารรัสเซียเองอีกแล้วเพราะว่าไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ